หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ immo ระบบรีโมทนะครับ รีโมทยังกดไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on ทีนี้มาสังเกตที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะมีไฟดวงแดงๆกระพริบอยู่ตรงกลางจอนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดจะเงียบเลยนะครับ ติดระบบ immo นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ รีโมทก็เป็นทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ผมรีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจที่จะสตาร์ทรถได้ก็คือกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกเดียวเท่านั้นนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สังเกตไฟ LED ดวงแดงๆที่เคยกระพริบนะครับ ก็ดับลงทันทีนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Ford Fiesta นะครับทำกุญแจรถหาย หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082 616 6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ